สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล ชูสงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิค่ะ นายอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ได้กล่าวว่า ในปีนี้ทีมวันโฮมพม.จังหวัดทุกจังหวัด และสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ร่วมรณรงค์ลงพื้นที่แจกสติกเกอร์และติดป้าย สงกรานต์ปลอดภัย สาดสุขเคารพสิทธิ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสสส.ให้ประชาชนในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศ และได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พัฒนาช่องทางการรับแจ้งเหตุฉุกเฉินทางสังคม Emergency Social Service หรือ EHS ผ่าน LINE Chatbot EHS Help Me ปักหมุดหยุดเหตุ เพื่อแจ้งระงับเหตุด่วน 5 ประเภทดังนี้ 1. ข่มขู่ว่าจะทำร้ายหรือทำร้ายร่างกาย 2. กักขังหน่วงเหนี่ยว 3. เสี่ยงถูกล่วงละเมิดทางเพศ 4. ผู้คุ้มคลั่งก่อให้เกิดเหตุร้าย 5. มั่วสุมก่อให้เกิดเหตุร้าย หรือสามารถแจ้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 ฟรี 24 ชั่วโมงค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่พร้อมช่วยเหลือเต็มที่ในโอกาสวันสงกรานต์ ขอให้ทุกคนเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่น ลดปัจจัยเสี่ยงไม่กระทำความรุนแรงในทุกมิติค่ะ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรม สงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิ์นะครับเป็นความร่วมมือกันนะครับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะครับมูลนิธิเด็กนะครับเยาวชนและครอบครัว แล้วก็กระทรวงพม.นะครับซึ่งทำงานอยู่ในพื้นที่โดยเราเชื่อมกับแอป ESS Help Me นะครับเป็นการแจ้งเหตุที่ไปกระทบสิทธิ์เหตุที่ไปเกี่ยวข้องกับการสูญเสียนะครับของบุคคลครอบครัวโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นะครับซึ่งมีสถานีตำรวจ ทั่วประเทศนะครับ 1,483 สถานี ร่วมขับเคลื่อนในการที่จะรับแจ้งเหตุต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะครับยังไงก็ตามในส่วนของสงกรานต์ปลอดภัยสาดสุขเคารพสิทธิ์นะครับเราต้องการกระตุ้นให้สังคมนั้นมาเห็นการสูญเสียในช่วงสงกรานต์นะครับที่มีการสูญเสียตัวเลขเนี่ยสูญเสียอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ได้ร่วมมือกันโดยเฉพาะสสส.นะครับที่ เข้ามาสนับสนุนกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับเพื่อที่จะให้คนไทยนั้นมีความมั่นใจว่า ในช่วงสงกรานต์เป็นพื้นที่ปลอดภัยครับ
ทั้งนี้นางสาวรุ่งอรุณลิ้มละหพันธ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสสส.และนายจเด็ดชาววิไลผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลได้ฝากทุกคนว่าดื่มไม่ขับแค่กลุ่มๆก็ถึงตายแม้เพียงแก้วเดียวก็เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ 2-6 เท่าอีกทั้งวอนภาครัฐบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการลวนลามทางเพศกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวดจัดพื้นที่เล่นน้ำปลอดแอลกอฮอล์ปลอดภัยจากการคุกคามทางเพศเพื่อเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ
นี่สื่อของเรานี้ไปเรียบ
ค่ะสสสเนี่ยพยายามที่จะให้ทุกหน่วยงานออกมาเป็นเจ้าภาพในการดูแลพื้นที่ปลอดภัยนะคะที่สำคัญค่ะการลดปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าเป็นเรื่องของการ ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะดื่มแล้วขับรถเร็วนะคะรวมถึงการใช้อุปกรณ์นิรภัยค่ะการสวมหมวกกันน็อกแล้วก็การคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งค่ะก็จะช่วยเหลือในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับในส่วนของบริเวณการจัดงานสงกรานต์เนี่ยสสสก็พยายามเชื่อมโยงเครือข่ายในระดับพื้นที่ที่จะสนับสนุนให้เกิดพื้นที่สงกรานต์ปลอดภัยนะคะ100 แห่งพื้นที่นะคะในการดำเนินการรวมถึงยังมีถนนตระกูลข้าวที่เป็นสงกรานต์ปลอดเหล้าที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ60 ตระกูลข้าวนะคะที่ร่วมดำเนินการมาแล้วก็เราก็คาดหวังว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเข้าใช้พื้นที่สนุกสนานบนสงกรานต์ปลอดภัยค่ะค่ะปัญหาสำคัญนะคะนอกจากอุบัติเหตุทางท้องถนนแล้วเนี่ยการไม่เคารพสิทธิ์ค่อนข้างจะเป็นเรื่องสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฉวยโอกาสการลวนลามการใช้เครื่องมือเป็นแป้งเป็นปืนฉีดน้ำเข้าไปกระทบนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการดื่มในบริเวณพื้นที่สงกรานต์อาจจะก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นได้ค่ะแล้วก็เรื่องของการใช้ความรุนแรงค่ะอันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่เราป้องกันได้ค่ะแค่ช่วยกันเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันค่ะ
ก็จริงๆเราทำมาหลายปีแล้วเราก็ทำงานกับทางกระทรวงพัฒนาสังคมมาเพื่อจะเห็นว่าจริงๆแล้วปัญหาเรื่องการคุกคามทางเพศมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเราก็อยากแล้วมันมาจากปัจจัยกระตุ้นเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยก็เลยร่วมกับหลายๆส่วนเข้ามาซึ่งก็ปีนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่า เราคิดว่าการที่ เจ้าภาพหลักโดยเฉพาะตำรวจและก็กระทรวงพัฒนาสังคมที่ดูแลกฎหมายโดยตรงเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่ออกมาพูดว่าสิ่งที่พูดเหล่านี้มันผิดกฎหมายทำไม่ได้งั้นตรงนี้มันจะ เป็นการย้ำว่าถ้าเกิดพูดอย่างนี้แล้วก็มีกลไกในการช่วยเหลือเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ต่างๆมันปลอดภัยมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ย้ำตรงนี้มันก็จะทำให้ทุกคนเชื่อว่าสงกรานต์เนี่ยมันเป็นเทศกาลที่คุณทำอะไรก็ได้ซึ่งจริงๆมันไม่ถูกต้องนะครับผมคิดว่านี้ก็อยากให้ทุกส่วนได้ช่วยกันวันนี้มันถึงเกิดงานแบบค่อนข้างที่จะหลายๆภาคีเข้ามาแต่จริงๆแล้วเราทำกันมาหลายหลายปีแล้วแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ผมคิดว่าทางท่านปลัดเนี่ยก็ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงกับทางภาคีส่วนสสนี่ก็สนับสนุนมาตลอดซึ่งผมคิดว่าหลายๆส่วนเนี่ยเราช่วยกันก็อยากให้กลไกเนี้ยมันเกิดขึ้น สิ่งที่เราห่วงปีนี้มากที่สุดก็คือว่ามันไม่ได้จัดมาหลายปีถูกไหมครับแล้วปีนี้ มันมีการเขาเรียกโฆษณากันมากโดยเฉพาะบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยพยายามที่จะให้มีอีเวนต์เต็มไปหมดเราห่วงว่าถ้าเกิดมันไม่มีการออกมาพูดออกมาบอกว่าปัญหานี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกคนแบบทำกันแบบตามอำเภอใจแล้วไม่มีกลไกกฎหมายเข้าไปดูแลเนี่ยมันไม่ได้เราก็เลยจึงอยากจัดเพื่อที่จะบอกไว้ก่อนนะครับ คือผมคิดว่าแน่นอนฮะมันเป็นประเพณีนะฮะทุกคนก็อยากจะ เล่นกันเต็มที่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเข้าใจได้เพราะว่าเราก็อยากให้ประชาชนเนี่ยได้ คือประชาชนมีหลายส่วนนะครับหลายส่วนเขาก็อยากเล่นโดยที่เขารู้สึกว่าอยากปลอดภัยไม่อยากให้มันมีปัญหานั้นตรงนี้เราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าเกิดคุณมาเล่นแล้วเนี่ยมันมีพื้นที่อะไรบ้างอย่างสสก็มีไม่รู้กี่พื้นที่ในเรื่องปลอดภัยใช่ไหมฮะหรือว่า ถ้าเกิดเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยกระทรวงพม.ก็มีกลไกในการที่จะร้องทุกข์ได้ว่าถ้าเกิดเขาถูกคุกคามใช่ไหมหรือว่า เขาจะได้รู้ว่ามันมีกฎหมายที่จะทำแบบนี้ไม่ได้คุณจะมาอ้างว่าเฮ้ยสงกรานต์ทีนึงเนี่ยขอคุกคามหน่อยได้ไหมซึ่งมันทำไม่ได้ไงอันนี้มันก็ต้องช่วยกันย้ำเพื่อที่จะทำให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลข่าวสารและนำมาสู่การป้องกันตัวเองและก็ได้เที่ยวแบบสนุกนะครับ